สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a Good Day นะครับแหมวันนี้นะฮะ อยู่ท่ามกลางหมู่มวลมหาชนด้านหลังผมนี่เลยนะครับ เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่งานมินิมาราธอน 2021 Run for Love and Peace นะครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นปีที่ 14 แล้วนะครับ ณ ลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ครับผม และตอนนี้นะฮะพี่ๆทุกท่านเนี่ยกำลังเตรียมตัวเตรียมความพร้อมวอร์มร่างกายก่อนที่จะออกวิ่งพร้อมๆกันตอนตี 5นะฮะ เดี๋ยวผมว่าจะลองขอตัวเนี่ยไปวอร์มร่างกายสักนิดนึง ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นเช้าที่สดใสของผมหรือว่าเป็นเช้าที่ทรมานเหมือนกันนะครับ ไปกันครับ ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่างานมินิมาราธอน 2021 Run for Love and Peace วิ่งเพื่อรักและสันติภาพ เป็นงานวิ่งการกุศลครั้งใหญ่ประจำปีเลยนะครับ จัดขึ้นปีนี้เป็นปีที่ 14 แล้ว จัดโดยกลุ่มเซ็นทรัลร่วมด้วยกรุงเทพมหานคร สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร กองทัพบก และหน่วยงานอื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งกลุ่มเซ็นทรัลถือเป็นผู้นำธุรกิจค้าปลีกคนแรก ที่ริเริ่มกิจกรรมวิ่งมินิมาราธอนการกุศลตั้งแต่ปี 2550 ภายใต้โครงการเพื่อสังคมตามหลักเซ็นทรัลทำวัตถุประสงค์ของการจัดงานนั้นก็เพื่อนำรายได้สมทบทุนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ อาทิ ทุนนักเรียนพยาบาล เครื่องมือแพทย์ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก และทุนสนับสนุนกองทุนตั้งต้นแด่เด็กกำพร้าจากเหตุการณ์ความไม่สงบ และโครงการบ้านพิงพัก โดยมูลนิธิศูนย์มะเร็งเต้านมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งในสตรี ผ่านการสนับสนุนเครื่องมือทางการแพทย์ อาคารพักฟื้น ศูนย์ดูแลผู้ป่วย เป็นต้น ประเภทการแข่งขันก็จะมี 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่ 1 วิ่งระยะทาง 10 กิโลเมตร ประเภทที่ 2 วิ่งระยะทาง 6 กิโลเมตร ประเภทที่ 3 เดินเพื่อสุขภาพ ระยะทาง 3 กิโลเมตร ซึ่งถือว่ามีตัวเลือกให้กับผู้ที่สนใจได้มาร่วมกิจกรรมได้หลากหลาย ใครๆก็ร่วมได้สบายมากเลยนะครับ How do you feel today ครับ
Oh, I feel great. I just finished the 6K run. It's great. I'm tired, but it's good that I got up, and it's great to see so many people with us today. And I also want to thank our CMG family for coming. It's great to be together, to exercise and be fit together. We are family. And I'd also like to thank Garmin and Jockey and Tanita. We have three sponsors for today. Thank you so much for these brand teams. Thank you very much.
ก็ดีใจมากมีคนมาเต็มเลย ก็เห็นว่าเนี่ยมีคนออกกำลังกายเยอะฟิตเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ อากาศร้อนแบบนี้คนก็ยังอดทนกันมาอยู่ <laughs> ครับได้ทำความดีแล้วก็ สุขภาพไปดีด้วย ก็ได้ยินมาว่างานนี้มีทุกๆปีอยู่แล้ว ก็คืออยากจะให้ชวนทุกๆคนมามีโอกาสได้มาวิ่งด้วย ปีหน้าก็หวังว่าน่าจะมีคนเยอะกว่านี้อีกครับครับขอบคุณมากครับ
บรรยากาศวันนี้เป็นไงฮะดรที่แบบ
โอ้มันสนุกมากในเหงื่อท่วมตัวเลย ไม่ได้วิ่งกลางแจ้งอย่างจริงๆจังๆอย่างนี้มาหลายปีแล้ว กลับมาวิ่งรู้สึก โอ้โห สดชื่น เราทำโครงการนี้เนี่ย 14 ปีเต็มแล้ว ใน 14 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ช่วยเหลือสังคม นะครับ ทั้งทางตรงและทางอ้อม รายได้จากการขายบัตร เราก็จะไปบริจาคเข้ากับกองทุนที่สนับสนุนช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และนอกจากนั้นไอโครงการที่เราทำมาอย่างต่อเนื่องก็โครงการอย่าง Women Cancer นะครับ ซึ่งเราก็จะดูแลผู้ป่วยมะเร็งที่เป็นสตรี พวกเรามาออกแรงกันได้สุขภาพที่ดี เรายังได้ความสุขกลับบ้านอีกด้วย เพราะว่าเราได้มีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจากการป่วยเป็นมะเร็งของสตรี แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการสร้างสันติภาพให้กับคนที่รับผลกระทบจากชายแดนภาคใต้อีกด้วยเป็นความปลื้มใจ นอกจากเหนื่อยแล้วปลื้มใจ
ต้องบอกว่าการมาวิ่งในวันนี้นะครับ นอกจากจะได้วิ่งเพื่อสุขภาพแล้วนะฮะ ยังเป็นการทำบุญไปในตัวอีกด้วยนะครับ สมกับชื่องาน Run for Love and Peace จริงๆครับ เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ย ก็ไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ทั้งยังช่วยสนับสนุนโครงการ Women Cancer อีกด้วยนั่นเองครับ เรียกได้ว่าได้ทั้งมิตรภาพที่มาวิ่งด้วยกันนะครับ แล้วก็ได้ความอิ่มเอมใจที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยในสังคมอีกด้วยครับ วันนี้รายการ Have a Good Day ก็หมดเวลาแล้วนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ ก่อนจากกันในวันนี้เรามีกิจกรรมมาให้ขาวิ่งที่ไปร่วมงานมินิมาราธอน 2021 Run for Love and Peace ที่ผ่านมาด้วยนะครับ เชื่อว่าหลายๆ คนคงถ่ายรูปเซลฟี่ หรือเก็บภาพกันไว้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพียงแปะภาพตนเองสวมเสื้องาน ที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศงานวิ่งในวันที่ 15 ที่ผ่านมา ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ บอกชื่อ นามสกุล และ BU ที่สังกัด สุ่มรายชื่อผู้โชคดีลุ้นรับคะแนนเดอะวัน 500 คะแนนจำนวน 10 รางวัลไปเลยครับ